ทำไมมักเคิร์ฟถึงเลือกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมคำถามนี้หลายคนก็ถามเข้ามาเหมือนกัน แน่นอนค่ะการที่เราจะทำทุกสิ่งอย่างก็แล้วแต่เนื่องจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของเพชรนภาเองไม่ว่าจะเป็นทางด้านการทำ Market Research การขายของการออกบูธหรือการทำธุรกิจออนไลน์การเป็นที่ปรึกษาให้กับหลายๆที่หรือการดูแลในส่วนของระบบ e-commerce เรื่องของ Database ต่างๆอันนี้ประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาทั้งหมดตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีได้สะสมมาแล้วตกผลึกเป็นตัวของเรามันไม่มีใครที่ไม่มีเส้นผมใช่ไหมคะเพราะนั้นเส้นผมยังเป็นตลาดที่น่าสนใจแล้วที่สำคัญก็คือว่ากระแสของคนน่ะมันจะกลับในเรื่องของสมุนไพรเรื่องของธรรมชาติเพราะฉะนั้นมักเคิร์ฟเองเราก็จะตอบโจทย์ตรงนี้เรื่องของสมุนไพรเรื่องของความเป็นธรรมชาติเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้เห็นผลจริงต้นกำเนิดนะคะตัวนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่ามันมีที่มาที่ไปสมัยเมื่อ6ปีที่แล้วก่อนที่เราจะมีบุตรคนแรกเส้นผมจากที่เคยดกดำและสวยงามเริ่มมีการร่วงเกิดขึ้นเริ่มมีอาการคันซึ่งอาการคันตรงนี้ค่ะตอนแรกเราก็มองว่าเรื่องธรรมดาเดี๋ยวมันก็หายไปเองผมร่วงเนี่ยมันก็หายไปเองผมงอกเนี่ยมันก็เริ่มขึ้นมาสระผมไปแป๊บเดียวผมก็มันด้วยมองว่าสมุนไพรมันน่าจะเข้ามาช่วยได้ซึ่งตอนแรกก็ไปหาผลิตภัณฑ์ที่แบบรักษาเส้นผมนะคะไม่ว่าจะเป็นของที่เป็นธรรมชาติ 100% อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเอามาใช้สิ่งที่ตามมาก็คือเส้นผมมันจะกระด้างเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วก็มีส่วนผสมที่มันไม่ได้มีลักษณะของ conditioner เพราะนั้นก็เลยมาเจอสูตรตัวนี้นะคะก็คือสูตรของมักเคิร์ฟเป็นสูตรต้นตำรับประมาณ30ปีแล้วของแพทย์แผนไทยต้องหาตัวชูโรงก่อนก็คือเรื่องของตัวพลูคาวพลูคาวเป็นสมุนไพรที่รู้จักมานานโดยส่วนตัวแล้วชอบพลูคาวเพราะว่าพลูคาวเนี่ยเขาจะมีสรรพคุณในเรื่องของการฆ่าในเรื่องของแบคทีเรียแล้วก็เรื่องของมะเร็งคราวนี้ในส่วนของตัวนี้เองเราก็เลยดูว่าเอ้ยมีที่ไหนที่เขามีสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องเส้นผมไปขอสูตรทางแพทย์แผนไทยมาแล้วขอเป็นกลิ่นแบบนี้นะคะเป็นกลิ่นแบบเหมือนลักษณะเชิงบำบัดทำเนี้ยปรุงแต่งกลิ่นให้เราโดยเฉพาะในส่วนของมาเคิร์ฟก็เลยได้มา2ตัวก็คือเป็นเซรั่มกับแชมพูต้องชูของเรื่องแพ็กเกจก่อนอันเนี้ยคอนเซปต์แนวคิดจะเห็นว่านี่เป็นสีเขียวๆก็คือเป็นลักษณะของพลูคาวที่เราเอามาร้อยเรียงอยู่ในนี้ซึ่งเป็นตัวพระเอกชูโรงเลยแต่ในนี้ก็จะมีสมุนไพรประมาณ8ตัวด้วยกันที่อยู่ในนี้ทั้งหมดแต่พลูคาวจะเป็นตัว King of Herb ที่ได้คอนเซปต์การดีไซน์จะมาจากในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเกาหลีเนี่ยเขาจะมีการดีไซน์ที่เป็นลักษณะเหมือนแบบเอาผลิตภัณฑ์ร้อยเรียงกันเป็นเช่นสมุนไพรแต่เราก็คือเอามาร้อยเรียงแบบนี้นะคะแล้วก็อยู่ภายใต้พื้นที่เป็นสีดำสีดำตรงนี้จะเป็นพื้นของเส้นผมเอาสมุนไพรมาบำรุงรักษาอยู่ในสูตรลับ30ปีเพื่อบำรุงเส้นผมและสะท้อนตามตัวอักษรสีดำแล้วก็ตัวโลโก้ที่เป็นตัวสีทองตรงนี้คือเน้นความเป็นพรีเมียมมาเคิร์ฟก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้แล้วก็เส้นโค้งเว้าตรงนี้มันจะเป็นเส้นเหมือนลักษณะของต้นไม้ก็จะได้ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาในส่วนของเซรั่มเองนะคะความเข้มข้นของเซรั่มเวลาเราทาเข้าไปด้วยตัวเซรั่มเองจะมีลักษณะของความเย็นอยู่ในตัวพอทาเข้าไปในหนังศีรษะสามารถซึมเข้าไปในหนังศีรษะแล้วทำให้ เย็นตัวไหนที่มันเป็นขุยแดงๆหรือมีอาการคันหรือมีการแสบร้อนก็สามารถทาตัวเซรั่มเข้าไปได้เลยทุกตัวเนี่ยเกิดจากการทดลองของตัวเองแล้วก็นำไปให้คนที่เรารู้จักที่มีปัญหาเช่นเดียวกับเรานะคะได้ทดลองหรือแม้แต่กับเด็กอายุ3ปีนะคะก็ได้มีการทดลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วไม่มีอาการแพ้บ่งบอกถึงความอ่อนโยนของเด็กเนี่ยเซรั่มเนี่ยไม่ควรใช้นะคะแต่ว่าแชมพูสามารถใช้ได้ก็อยากให้คุณแม่ให้ลูกๆสามารถทดลองกับตัวนี้ได้อันนี้คือภาพรวมของตัวผลิตภัณฑ์มักเฮิร์บก็คือเป็น2ตัวนี้ความเข้มข้นของเนื้อครีมเขาจะเป็นลักษณะสีน้ำตาลอมเขียวความเข้มข้นแล้วก็ฟองเนี่ยเราจะไม่ได้ใส่ฟองมากเราจะเป็นฟองแบบจากธรรมชาติผสมในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเทียบเท่ากับ conditioner ได้เลยนะคะ